นาตาลี เดวิดคลอดลูกชายคนแรกแล้วล่ะค่ะ เผยภาพน้องเบน หน้าตาน่ารักน่าชังมาก พร้อมถือเคล็ดเอาฤกษ์เอาชัย กินกล้วยก่อนเข้าห้องคลอดค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดง อดีตนักร้องสาวนาตาลีเดวิดที่ล่าสุดค่ะวันที่ 26 มกราคม ได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัว โดยการคลอดลูกชายคนแรกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ โดยงานนี้คุณสามีนอกวงการก็คอยดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ โดยก่อนที่จะเข้าห้องคลอดค่ะ นาตาลีเดวิดก็ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองกินกล้วยเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยค่ะ เพราะถือเคล็ดจะได้กล้วยๆสบายๆผ่านฉลุยในการคลอดลูกก่อนจะได้เห็นโฉมหน้าของน้องเบน ลูกชายเป็นครั้งแรก ก็ทำเอาคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงยิ้มแก้มแทบปริไปเลยทีเดียวค่ะ